ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมาสอนการใช้โปรแกรม ArcGIS ในบทที่ 4 นะคะ คือการสอบถามข้อมูลหรือ Exploration นะคะ อันดับแรกนะคะก็ไป Connect Folder อำเภอของจังหวัดปราจีนบุรีออกมาค่ะ แล้วก็ เปิดมานะคะ ใส่ลาเบลให้อำเภอค่ะ จากนั้นนะคะก็อันดับแรกนะคะก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลจาก Navigation Tool นะคะ ก็ไปที่เครื่องมือ Identify นะคะ นี่ค่ะ คลิกแล้วก็ไปคลิกที่อำเภอที่เราต้องการทราบข้อมูลนะคะ อย่างเช่นเราอยากรู้ข้อมูลในอำเภอนาดีนะคะ ก็ไปคลิกที่อำเภอนาดีนะคะ ก็จะขึ้นเป็นตาราง Identify เป็นข้อมูลต่างๆขึ้นมานะคะ หรืออีกวิธีนึงนะคะ ก็จะดูแบบโดยใช้ค่า xy นะคะ ก็ไปที่ go to xy นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ คลิกค่ะ แล้วก็จะขึ้นให้เราใส่ค่าพิกัด latitude และ longitude นะคะ เพื่อหา ทำการดูข้อมูลที่เราต้องการนะคะ วิธีต่อไปนะคะก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลที่แสดงเฉพาะข้อมูลที่เลือกนะคะ โดยใช้หน้าต่าง Query Builder นะคะ คลิกขวาที่อำเภอค่ะ แล้วไปที่ Property ค่ะ แล้วก็ไปที่ Definition Query นะคะ คลิก Query Builder ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเราจะทำการ หาข้อมูลโดยใช้ภาษา SQL นะคะ ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะค้นหาอำเภอสักอำเภอหนึ่งในชั้นข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมานะคะ โดยที่เราไปติ๊กชื่อของอำเภออันนี้นะคะ คือ amname ค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็ กด get value unique ค่ะ กด get unique value นะคะ แล้วก็ ใส่เท่ากับค่ะ เลือกอำเภอที่เราต้องการอยากจะรู้นะคะ เช่นอำเภอประจันตคามนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ กด apply ค่ะ ก็ จะขึ้นเป็นชื่ออำเภอประจันตคามนะคะ ที่เราต้องการจะทราบข้อมูลมาให้เราค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลโดยใช้ select by attribute นะคะ และภาษา SQL ไปที่ lab 11 ค่ะ ไปที่ World นะคะ แล้วก็นำข้อมูล Country มาเปิดนะคะ แล้วก็ คลิกขวาที่ Country นะคะ แล้วก็ Open Attribute ค่ะ แล้วก็ไปที่ Table Option นะคะ เลือก Select by Attribute นะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นตารางหน้าต่างแบบนี้มานะคะ ก็จะใช้หาข้อมูลโดยใช้ภาษา SQL ค่ะ ตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะค้นหาประเทศใดสักประเทศหนึ่งนะคะ เราก็เลือกตรงนี้เป็น country name นะคะ แล้วก็ get unique value นะคะ แล้วก็เท่ากับค่ะ อย่างเช่นเราจะหาชื่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ ใส่ตรงนี้ ค่ะ ก็คลิกที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ กด apply ค่ะ ก็มาดูผลการที่เราค้นหาจากตรง show select record นะคะ ก็จะขึ้นเป็น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เราต้องการ ทราบข้อมูลค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหาประเทศที่มีประชากร มากกว่า100 ล้านนะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ ไปเคลียร์ select ออกก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ select by attribute ค่ะ เลือก ตรงนี้ว่าเป็น pop country ค่ะ ลบก่อนนะคะ อันนี้ แล้วก็เลือก pop country ค่ะ แล้วก็ get unique value แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็ใส่ค่าที่เราต้องการคือ100 ล้านนะคะ แล้วก็ apply ค่ะ กดตรงนี้ดูนะคะ ก็จะเป็น ประเทศที่เราต้องการจะทราบว่ามีประชากรที่มากกว่า100 ล้านคนค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการใช้ and หรือ or นะคะ ก็ไปที่เดิมค่ะ clear select ออกก่อนค่ะ ไปที่ select by attribute นะคะ แล้วก็ จะ search หา ประชากรที่มี มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ล้านคนนะคะ แล้วก็ ประเทศนั้นจะต้องไม่ใช้ค่าเงินบาทนะคะ ก็จะเลือกตรงนี้เป็น pop country ค่ะ แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับค่ะ ก็เครื่องหมายนี้นะคะ 1 ล้าน และ ก็ and นะคะ ประเทศนั้นต้องใช้ค่าเงินบาทก็จะเลือกเป็น currency type นะคะ แล้วก็เครื่องหมายอันนี้นะคะ บาทค่ะ ใส่ฟันหนูด้วยนะคะ กด apply ค่ะ Show select นะคะ ก็จะขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากกว่าหรือเท่ากับ 1 ล้านคนนะคะ แล้วก็ไม่ใช้ค่าเงินบาทนะคะ ก็จะมีประมาณ ดูจำนวนได้ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณ 151 ประเทศ จากทั้งหมด 251 ประเทศนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลโดยใช้ select by location นะคะ ก็ไปคลิกเอาอำเภอจากปราจีนบุรีออกมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็เปิดทานค่ะ แล้วก็ village ค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ selection นะคะ ข้างบนนะคะ แล้วก็เลือก select by location ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาให้นะคะ ตรง selection มีโทสอันนี้ค่ะ ก็เลือกเป็น select feature from อยู่แล้วนะคะ ส่วน target layer เราก็จะติ๊กเลือก village นะคะ ส่วน source layer ก็เลือกเป็น town อยู่แล้วนะคะ ส่วน spatial selection อันนี้นะคะก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะ อันที่ 3 are within a distance of the source layer feature นะคะ แล้วก็ apply ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราทำการ select by location นะคะ เป็นการเหมือนกับหาหมู่บ้านนะคะ ที่ติดถนนในระยะทาง 1 กิโลเมตรนะคะ ก็กลุ่มของข้าพเจ้าก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ